สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ช่างบ้านๆกับงานทั่วๆไปสไตล์ by ช่างเปิ้ลกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ ชุดรางสไลด์ปรับหน้าไม้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าการใช้งานของมัน มันเป็นแบบไหนบ้างครับ มันมีข้อดีแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ โดยวันนี้จะมาปรับหน้าไม้แบบแผ่นเล็กๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ว่า ปรับออกมาแล้วมันจะได้ ความ เรียบระนาบที่ว่า พึงพอใจ หรือเปล่านะครับ แต่ก่อนอื่นที่ว่าเราจะทำการปรับนั้น เดี๋ยวผมจะมา บอกไอ้เคล็ดลับเล็กๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆไว้ได้ชมกันนะครับว่า <coughs> การที่เราจะทำการปรับไม้แต่ละแผ่นได้นั้น หนึ่ง โต๊ะ อุปกรณ์ โต๊ะ ที่ว่าใช้รองรับแผ่นไม้อยู่ตรงนี้นะครับ ต้องมีความเรียบระนาบที่เท่ากันทั่ว ทุกด้านทุกมุมเลยนะครับ เพื่อเวลาทำการปรับไม้ มันจะมีความเรียบระนาบทั่วทั้งแผ่นทั้งสองด้านนะครับ มันจะ ได้ ประสิทธิภาพที่ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งโต๊ะต้องห้ามเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ มันถึงจะ มีความ ดีมาตรฐานนะครับ ก็ในการปรับเราก็ใช้เป็นตัวเราเตอร์ ติดกล่องครับ วิ่งไปกับรางสไลด์ครับ มันสามารถเลื่อนไปข้างหน้าก็ได้ถอยหลังก็ได้ครับซ้ายขวาก็ได้หมดครับแบบ แกน x แกน y ตามภาษาช่างเขาเรียกกันนะครับ <coughs> ตัวกล่องเราเตอร์ตัวนี้ก็มีลักษณะแบบนี้เราก็สร้างกล่องมาขึ้นมา แล้ว ก็ยึดติดกับเราเตอร์ที่ใช้งานของเรานี่แหละครับ ส่วนดอกที่ว่ากัดกินมันก็มีหลายแบบนะครับ แต่ตัวนี้ผมเรียก เป็น ดอกกงจักรนะครับ ตัวนี้3ฟัน แต่ว่าก็ใช้ได้นะครับ เอามาปรับหน้าไม้ก็ได้ การปรับก็ ปรับที่ตัวกล่องได้ระดับหนึ่งนะครับ เวลากัดกินหน้าไม้แล้วก็ ปรับที่ลูกปืน ผมจะทำระยะ รูลูกปืนไว้นะครับเป็นระยะระยะ ถ้าว่าไม้หนาแล้วก็ ปรับลูกปืนขึ้นมา ตัวกล่อง มันก็จะดีดขึ้นมานะครับ แต่วันนี้ผมจะมา สาธิตการปรับแผ่นไม้แบบเล็กๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ว่า เวลาเราปรับแล้วมันพอใจไหม แต่ วิธีการยึดไม้ ก็ต้องยึดให้มันแบบไม่ให้มันดิ้นได้นะครับเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายกับตัวเราเวลาเรากัดกินเนื้อไม้นะครับ โดยการยึดไม้วิธีของผมผมก็จะใช้แบบเป็นสกรู เกลียวปล่อยสกรูดำของเรานี่นะครับเนี่ย ยิงเสยมาจากด้านล่างครับ ก็ สองตัวหัวท้ายก็อยู่แล้วนะครับก็เพื่อนๆก็เลือกดูนะครับว่า เราจะใช้สกรูขนาดเท่าไหร่ที่ว่า ไม่ให้โผล่ขึ้นมามากเวลาเราใช้ดอกกัดกิน มันจะได้ไม่โดนนะครับ เดี๋ยวมีวิธีทำอย่างไรนั้นเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับเดี๋ยวสาธิตกันแบบสดๆไปเลย นี่คือการยึดไม้ของผมนะครับเนี่ย หัวท้ายก็ยางละดอกก็ไม่สามารถที่จะดิ้นไปได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการปรับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับมาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ การที่เราจะปรับไม้นี่เราต้องเช็คดูว่ามุมไหนเป็น ที่ว่าต่ำสุดเราก็เอามุมนั้นเป็นเกณฑ์นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ปรับหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเช็คให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่ามันมีความเรียบระนาบที่ว่า เราพอใจไหมครับ โดยการใช้ เครื่องเราเตอร์เป็นตัวปรับนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดมาให้เพื่อนๆได้ชมแบบใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านนี้นะครับเราได้ทำการปรับ เมื่อกี้เราได้ทำการปรับด้านนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะ ลองดูเอาฉากมาให้ทาบให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ว่า จะพอใจไหมนะครับ ดูความด้านขวางกันครับ นี่ขนาดว่าเรายังไม่ได้ทำการขัดอะไรนะครับ ผมว่าแบบนี้ก็ถือว่า พอใจมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปมาดู ด้านยาวนะครับ เราก็ต้องใช้เป็นแบบ อะไรเรียบๆนะครับ ปั๊บ ลองรูดดูนะครับว่า มันพอใจไหมครับเนี่ย แค่นี้ก็ถือว่าโอ้โหสุดยอดโอเค มันจะได้ ความเรียบระนาบ ความเรียบระนาบที่ว่าตรงนะครับ ผมก็พอใจมาระดับหนึ่งครับ ซึ่งขนาดเรายังไม่ได้ทำการขัดหรือว่า ล้างหน้ามันอีกสักทีนะนี่แค่รอบเดียวนะครับ ซึ่ง การทำแบบนี้ผมก็ถือว่า มันช่วย ลดระยะเวลาในการ ปรับนะครับ แทนที่เราจะใช้กบไฟฟ้า เราก็มาใช้ตัวนี้แทนก็เพิ่มความรวดเร็วขึ้น แล้วก็ได้ความเรียบระนาบทั่วทั้งแผ่นนะครับ มันจะ ดีมากๆเลยนะครับ ก็ ตัวนี้ก็เพื่อนๆก็ ดูแล้วก็ลองเอาไป ทดลองใช้ดูกันนะครับว่า ผลงานที่ได้ทำการปรับไปแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าผมบอกได้เลยว่า มันจะโอเคมากๆเลยนะครับ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปที่ว่าผม ทำการปรับไว้ให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะได้มาทำการปรับ ไม้แบบ แผ่นใหญ่ๆให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ซึ่งมันไม่สามารถที่ว่าจะมาขึ้น แท่นโต๊ะตัวนี้ได้นะครับ มันมีความกว้างมากเลยประมาณ เกือบๆ1 เมตรนะครับ แล้วก็มีความหนามาก ประมาณ 7-8 เซนน่าจะได้ เพราะว่า ถ้าขึ้นนี่ก็ยกไม่ไหวมันหนัก บางทีโต๊ะเราก็อาจจะเสียศูนย์บ้างอะไรบ้าง เพราะว่ามันมีน้ำหนักมากครับ แล้วผมก็จะเอาไปทำอยู่กับพื้นดินนะครับ เดี๋ยว มันจะมีวิธีทำอย่างไรนั้นก็ขอฝากเพื่อนๆไว้ติดตามชมกันด้วยนะครับ ถ้าว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ